ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ข่าวด่วน พื้นที่สีแดง เสี่ยงภัยพิบัติฝนตกหนัก ยี่สิบ จังหวัดรับมือคืนนี้ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ กับวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายนในช่วงเย็น ล่าสุดเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ประจำวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาของวันจันทร์ จนถึง สิบแปด นาฬิกาของวันอังคาร บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูง พื้นที่สีแดง เน้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี นครนายก และปราจีนบุรี ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุพรรณบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สระแก้ว เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงในคืนนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ